ทุกคนสวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับบีอีกแล้วนะ วันนี้อยู่ใน <laughs> ป่าสนนะคะ บีจะพาทุกคนมาเก็บเห็ดผึ้งหวานนะทุกคน บีจอดรถตรงนี้ เพราะว่ากะจะกะจะไปป่าที่บีเคยมาเก็บเนาะ แล้วคันนี้ขับผ่านนะทุกคน คือแค่มองเข้าไปตรงนี้เองอะเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยค่ะ ไปค่ะ ให้มองเข้าไปจากที่คุยในคลิปเมื่อกี้นะคะ บีเลยไม่รู้จะเริ่มตรงไหนก่อน ซ้ายหรือขวาดี เอา เอาซ้ายก่อนแล้วกันนะคะ ไปค่ะ โอ้โห นี่จ้ะทุกคน อันนี้เป็นคู่แรกนะจ๊ะ คู่แรกก็เก็บเลย ดู โอ้โห เดี๋ยวค่อยตัดนะ เดี๋ยวบีขอเก็บตรงนี้ให้หมด ให้หมดทุกดอกก่อนเนาะ เราค่อยไปตัดทีเดียว นี่จ้ะ โอ้โห ทุกคนดู ใหญ่มากเลยอะ นี่นะ โอ้โห โอ้โห เห็ดผึ้งหวานปีนี้เยอะมาก มันอาจจะอยากจะออกตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะ แต่ว่ามันไม่มีฝนไงทุกคน พอมาปีนี้นะคะ ก็ตุมๆเลยเนาะ อ่ะค่ะ ยังไม่หมดจ้ะ นี่ ติดิง ตรงนี้ เห็นไหม สวยมากดูค่ะ โอ้โห นี่จ้ะ ตรงนี้สี่ดอกเบาๆจ้ะ อ่ะ เดี๋ยวตัดขาเลยจ้ะ นี่จ้ะ นี่ โอ้ ดูดอกนี้สิทุกคน ใหญ่มาก โอ้โห อื้อหือ โอ้โห โอ้โห ไม่มีหนอนเลยจ้ะ แฉบมาก ดีมาก นี่บีขับรถผ่านไปแล้วนะ ถอยมาดูเนาะ มองเห็นเห็ด นี่ โอ้โห นี่จ้ะ โอเค ไปค่ะ ทุกคนเจออีกดอกหนึ่งแล้วค่ะ นี่ นี่นะ จ้ะ อือหือ น่ารักมาก โห อันนี้ไม่มีหนอน นี่จ้ะ เจออีกดอกหนึ่งละข้างหน้าไปค่ะ โอ้โห มันอยู่ฝั่งนู้นนุ่น คนนั่นไง ไปไป อุ้ยสวยมากเลยอ่ะ นี่นะ อุ้ย สวยมากเลย ดูค่ะ ขา อือหือ ดู สวย โอ้โห นี่จ้ะ สวยจริงอะไรจริง ยุงก็มาจ้ะ จริง ยังอยู่ข้างในไปค่ะ นู้น นี่จ้ะ โอ้ โอ้โห นี่ ปะ อุ้ยขาสวย นี่ โอ้ทุกคน อันนี้มันจะเป็นเห็ด ในตระกูลเห็ด เห็ดน้ำหมากนะคะ แต่ไม่ได้เก็บเนาะ นี่ จ้ะ ว้าว นี่อันนี้ก็ตัดขา โอ้โห เต็ม นี่จ้ะ เย่ปะ ทุกคนดูอ่ะเก็บ นี่นะเดี๋ยวเดี๋ยวสุดเอื้อมนิดนึง นี่ โอ้โห เดี๋ยวนะยังไม่หมดนะทุกคนนะ อันนี้วางไว้ก่อนนะ นี่ เห็นแบบแบบเลยใช่ไหมก็คืออยู่ตรงนี้นี่เอง นี่นะคะ โอ้โห นี่นะ สองเดี๋ยว อันนี้ก่อนนี่ นูนอีกสาม สามหยิบเลยจ้ะอู้เป็นโพรงคือมันจะขึ้นดูทุกคนหัวทิ่มไปฝั่งนี้เลยอ่ะ โอ้โห โอ้โหขา สวยมาก อุ้ยมันดันขึ้นเนาะ อ่ะขอวางตรงนี้ก่อนนะ สาม มาดูตัวแม่จ้ะ ตัวแม่โอ้โหใหญ่มาก อุ้ยนู่น นู่นนู่นนู่น ทุกคน คือแบบ ใหญ่มากเลยอะ สวย ดูค่ะ อันนี้เขาเรียกสวยต้องขอร้อง เอาค่ะ โอ้โหขาขึ้นไม่หมด ขาสวยมาก ดูอ๋อ นี่รากไม้ทุกคนรากไม้พาดเห็นไหม รากไม้พาด พาดมันอยู่อืม อาจจะโอ้โหอ่ะเดี๋ยวค่อยมาตัดเนาะ นี่โอ้ยโอ้ยตื่นเต้นอะ วางไว้ก่อนวางไว้ก่อน ตะกร้าหมอก็มาจ้าวันนี้ตามคำเรียกร้องเลยนะ ไปค่ะ อ่ะทุกคนเราข้ามคลองมาเอา นี่จ้ะดอกนี้นะ เออเดี๋ยวได้หรือเปล่าเดี๋ยว เอาได้ แต่มีทากนะ นี่ ได้จ้ะ ป่ะ ทุกคน พีคอีกแล้วจ้ะดูดอกเห็ด โอ้โหดูขานะ โอ้ยนี่จ้ะ แล้วก็นั่นอีก นี่จ้ะ โอ้ ไปอีก แล้วก็ นู่นจ้ะ นี่ค่ะทุกคนเก็บ นี่ค่ะแล้วก็นี่อีก นี่จ้ะ ยังไม่หมด มาต่อ นี่จ้ะ ดู สวย นี่ โอ้ ดู เห็ดแดงสวยมาก แต่ว่าบีไม่ได้เก็บนะคะเนาะ สวยมาก สองดอก ไปค่ะ อ่ะต่อ ตัวตรงนี้ โอ้ นี่นะคะ แล้วก็ข้างๆอีก นี่ โอ้ย พลิกอีกแล้ว คลิปนี้พลิกอีกแล้ว นี่จ้ะ โอ้ย เยอะเลย เย้ <laughs> ไปค่ะ ทุกคนในความเมื่อกี้บีข้ามคลองมา แล้วบีเก็บอยู่ตรงนั้นใช่ไหมนั่นน่ะอยู่ตรงนั้น แล้วดูค่ะ ความเห็ดมันอยากจะออกอ่ะ อันนี้อยู่ตรงคลอง <laughs> เลยต้องนั่งหา เลยต้องนั่งหาตามคลอง อ่า สรุปไม่มีค่ะ มีดอกนี่แหละ แต่ว่า เดี๋ยวจะเอาอันนี้ไปเก็บก่อน มาเลยจ้า นี่ เห็นไหม โอ้ย สวยนะเนี่ย ดูทุกคน โอ้ย ดูค่ะ ดูข้างบน อ่ะ เก็บเลยจ้า โอ้โห เอายุงเข้าตา นี่ ไปค่ะ ตัดขาแล้วนะ อ่ะ ทุกคนเรามาตัดกันเถอะ นี่นะคะ นี่ อือหือ โอ้ เสี้ยนดิน เอาอะไรเนี่ย เข้าเป็นโพรง นี่ นี่เลยจ้ะ แล้วก็ดอกนี้ โอ้โห ใหญ่มากเลยอะ ใหญ่ ใหญ่มาก อือหือ โอ้โห ทุกคน สวยมาก อ่ะ ลงตะกร้าจ้ะ แล้วก็เดี๋ยวตัดดอกจิ๋ว นี่ อืม โอ้โห นี่ นี่ อู้อันนี้เต็มๆทุกคนดูโอ้โห ไปเลยจ้ะ ทิ้งไว้ในป่าเนี่ยแหละ นี่โอเค นี่ อันนี้ได้ แล้วก็ผึ้งหวานอีกดอก โหวันนี้มีแบบดอกจัมโบ้งั้นเลยอะ ผึ้งหวานอะดูขาดูขานี้สิทุกคนขาใหญ่มากเลยนะ ขาใหญ่เกินไปไหมเนี่ย ดูหินโอ้โหขาว ขาวจ้วะ นี่จ้ะ โอ้ ประมาณนี้จ้ะ แล้วก็นี่ดอกเล็ก โอ้โห หนอน อุ้ย หนอน อุ้ยไม่ได้ค่ะ อ่า ไม่ได้ไม่ได้ อุ้ยหนอนไม่เอาค่ะ อันนี้ เออสวย อันนี้ไม่ค่อยจะมีหนอนเนาะไอเห็ดขาลายเนี่ยทุกคนดู เย่ โอ้โหตัดเมื่อยเลยทุกคนขออภัยตัดเยอะไปหน่อยนะ คนตัดเมื่อยจ้ะ รับคนตัดเพิ่ม นี่จ้ะ นี่ แล้วก็นี่โอ้ วันนี้จะมีความตัดไวมาก อือ ความแฉบ แล้วก็ดอกเล็ก นี่จ้ะ ประมาณนี้ นี่โอ้ยน่ารัก แล้วก็ดอกสุดท้ายแล้วนะ ที่เก็บโอ้โห โอ้ไม่ไหวจ้ะ ก็จะประมาณนี้แล้วครึ่งตะกร้าละจ้ะปะ เก็บแป๊บเดียว ทุกคนดูความเห็ดอยากจะออก อยู่ตรงถนนในป่าเลยจ้ะ อยู่ตรงถนนในป่าเลยโอ้โห ดูจ้ะแต่ว่าบีคงไม่ได้เก็บหรอกเนาะ นี่นะดู โอ้ย นั่นอีกสองดอกโอ้ยไม่เอาจ้ะ แต่ว่าบีว่าจะเอาดอกนั้น นี่ โอ้โห กำลังขึ้นเลยอะโอ้โห สวยมาก อันนี้คือเห็ดผึ้งหวานที่อร่อยนะทุกคน อันนี้นะคะ คืออร่อยเลยนะเนี่ย อืม นี่ค่ะ ตัดเลย ตัดเลย เพราะว่าข้างหน้าก็ยังมีนะคะ ข้างหน้ารอเราอยู่ โอ้โห โอ้ย ขออภัยค่ะ มือมันก็ฉลับ ฉลับเพราะอะไร เพราะว่ามองหาดอกอื่นอยู่ <laughs> โอ้ย ไปจ้ะ โอ้ ทุกคนดู โอ้ย แบบนี้ได้ไหมอะ แต่ทำไมมันเหี่ยวเหี่ยว เดี๋ยวดูก่อนนะ โอ้ย ขึ้นลาทุกคนเห็นไหม เดี๋ยวน้องไว้ที่เดิม แล้วก็ตีดิงจะมีอันนี้ด้วย เดี๋ยวดูก่อนนะ อุ้ยมันเหี่ยว มันนิ่มไปเลยทุกคนไม่เอาหรอกเนาะ ป่ะ ทุกคนดู ทางเดินเข้าป่าจ้ะ นี่นะ โอ้โห นี่จ้ะ อุ้ยเห็ดผึ้งหวานอร่อยอีกแล้ว ดอกนี้นี่ โอ้โห นุ่นกำลังโผล่ มาจ้ะ อุ้ยดอกนี้แข็งอะ โอ้โห อาย ตัดขาเลยจ้ะ แต่ดอก แต่อันเนี้ยไม่รู้มาจากไหน อืม ตัดขาเลยจ้า ตัดขา นี่ อืม แล้วก็นี่ โอ้โห โอเค โอ้ย แฉบแฉบ นี่จะได้ นี่ปะค่ะ อ๋อ อ๋อ ทุกคนไม่รู้แล้ว ไอ้หมวกนี้มาจากไหน หมวกนี้มาจากตรงนี้นี่ อาจจะมีแบบว่าอะไรเดินเตะ หรือเปล่า แต่เดี๋ยวเราไปดูปูดๆตรงนั้นน่ะ เนี่ยปูดๆอ่ะ โอ้ย มันนิ่มแล้วจ้ะ ไม่ไหว นั่นนั่นดอกนึง นี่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  อุ๊ปส์ นี่จ้ะ อู้ นี่ คน เจออีกดอกหนึ่งจ้าเมื่อกี้ไม่ย่าโทรมา <laughs> บีอยู่ไหน <laughs> บีบอกว่าบีอยู่ในป่าจ้า นี่ เมียโทรมาขอบคุณ เห็ด ขอบคุณนะที่เอาเห็ดมาให้ นี่จ้ะ อ่ะ เดี๋ยวเราก็จะตัดขา นี่นะ โอ้โห อ่ะได้ ตกใจทุกทีเลย ตัดแรกนี่ กลัวหนอน นี่จ้ะ ไป นี่ทุกคนเจอเห็ด เห็ดน้ำหมากด้วยนะ อันนี้สวยค่ะ เดี๋ยวจะเอาอันนี้ด้วยนะ นี่ นี่ค่ะ สวยมาก เดี๋ยวจะขอตัดแบบนี้เลยนะ นี่นะคะ นี่ได้ เย่ ไปค่ะ นี่แล้วก็เจอดอกนี้ด้วย ถ้าตุ่มๆแบบนี้มันก็น่าเก็บอะทุกคน อืม ไปค่ะ เดี๋ยวหักเลยดีกว่าอันนี้นะ นี่นะ นี่ นี่จ้ะ นี่ คิดว่ามันต้องมีลูกมันนี่ ก็เลยเดินมาดู ก็เลยเจอ อ้าว แต่ขึ้นลา ก็เก็บไว้ที่เดิม นั่น นั่นอีกหนึ่งดอก เอานี่ไงเพื่อนเขา อีกดอกหนึ่ง บางทีมันก็มองยากยากทุกคน มันเหมือนกับผลสนน่ะ นี่นะคะ โอ้โห นี่ ปูดปูด แล้วก็นี่อีกดอก อุ้ย อุ้ยไม่ได้ ขึ้นลา โอเคทุกคน วันนี้ก็จะมาในคลิปประมาณนี้นะคะ ก็ไม่สั้นไม่ยาวเกินไปเนาะ ถ้างั้นบีกลับแล้วมาแป๊บเดียวนะคะ เดี๋ยวบีจะไปเลือกผลไม้ต่อนะ บียังเหลือเลือกผลไม้ให้ลูกค้าอีกนะคะ ก็บอกพี่ดิกว่าเดี๋ยวขอมาเก็บเห็ดเพื่อความจะลงใจ คือแบบว่าจะได้ไม่ปวดหลังปวดขามากเกินไปทุกคนนะคะเนาะ ก็มาแบบว่าเอาบรรยากาศป่านิดนึง ก็บีก็ได้ประมาณนี้แหละ อืม ที่ทุกคนเห็น คือมันสวยมากเลยดูค่ะ อืม ไปแล้ว ถ้างั้นนะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม แล้วก็ขอบคุณสำหรับไลค์กำลังใจด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ฮู้